สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้มาพบกัน New BN Channel อีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ New BN กสิพารีวิวของคือเก่าเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะอย่าเบื่อกันเด้อ New BN ก็อยากมีวิดีโอลงพอได้ทักทายเพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเลยว่ามื้อนี้ New BN เบิดเงินจักบาทเนาะจ้ะเนาะว่าเบิด57.60 ดอลจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะจ้าว่ามีหยังแน่จ้าโอเคจ้ามาเบิ่งกันเลยค่ะ มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะว่านิวเวียนเบิดจักบาท เบิดไป57.15 ดอลลาร์จ้ะเป็นเงินไทยกับ1,416บาทจุด69เนาะจ้ะเนาะเบิ่งเลยแล้วจ้ะเด้อว่าได้อีหยังมาแน่มื้อนี้นิวเวียนก็ได้ผัก spinach ออร์แกนิกมากล่องหนึ่งจ้าแล้วก็ซื้อไก่ย่างมามื้อนี้อากาศร้อนเลิกกันมาอั่นคร้านเฮ็ดแนวกินก็เลยซื้อไก่ย่างมาโลดง่ายดีกะโตหนึ่งกะ10ดอลกะราคากะพอฟังอยู่นะจ๊ะเนาะไอ้กะทิกระป๋องนี่จ้ะกระป๋องละ2ดอลกับกะทิบ้านเฮาละจ้ะนี่ซื้อมาสามกระป๋องกะทิอันห้าลังเที่ยก็เฮ็ดอันแกงกะทิให้หมู่เพิ่นกินกะทิกะกล่องละ46 40กว่าบาทจ้ะอันนี้ก็คะนอซื้อคะนอฝรั่งมากินเวลาเราเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นเฮ็ดต้มอิหยังก็ใส่คะนออันนี้ก็ว่าคะนอกันเอา chicken คะนอไก่จ้ะอันละ2ดอล18เซนต์แม่นอันละเกือบ50บาทนี่จ้ะแล้วก็หมากถั่วดินถั่วลิสงอบซื้อมาอั่นยำกินเล่นมื้อนี้ซื้อไอศกรีมมาว่าสิมาอั่นกินกับบักถั่วดินแล้วก็ชีสมาไว้แต่เฮ็ดแซนด์วิชเนาะจ้ะเนาะแล้วก็นม 1%จ้านม1%นี่4ลิตรจ้ะนี่อันนี้ก็นมอัน0% 4ลิตรคือกันล่ะจ้ะอันราคากับประมาณ5ดอล4ดอลกว่าๆเกือบ5ดอลเนาะจ้ะเนาะนี่ก็นม soya milk อันซื้อมาแต่ห้างใหญ่มันเบิดก็เลยซื้อมาเสริมกระเทียมนั่นน้ำปลาน้ำปลานี่จ้ะน้ำปลากะอันน้ำปลาตาปลาหมึกเนี่ย2ดอลกว่ากะราคากับประมาณ40กว่าเกือบ50ดอล50บาทบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ไอติมถังหนึงเอาใส่ตู้ฟรีซไว้แล้วอากาศมันร้อนเดี๋ยวนี้เป็นไรราคานมให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ 4.89 คูณ 24.60 ช่วงนี้เงินมันขึ้นแน่นมเนี่ย ขวดละ 4 ลิตรนี่ 115 ก็ถูกอยู่เนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่ นมมัน คิดว่านมถูกอยู่ นมอยู่ประเทศนอกเนี่ย ก็แล้วก็ไอติมกล่องหนึ่ง เอ้า ก็คือได้แค่นี้หนึ่งเนาะ เงินนั่นพันกว่ามื้อนี้ เงิน 1,400 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้สี่ ห้า หกอย่าง แล้วก็ไอติมเอาใส่ตู้ฟรีซไว้แล้ว อากาศมันร้อนจ้ะ เพื่อพี่น้องคะ ก็อย่าเบื่อกันเด้อจ้ะ นิวบีเอ็นก็อยากเฮ็ดวิดีโอพอได้ทักทายหมู่พวกสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอให้ได้มีวิดีโอลงพอได้ทักทายเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คน นิวบีเอ็นก็ทยอยไปเยี่ยมสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ผู้ใดมาเยี่ยมเพื่อนใหม่ก็รอจัก 3-4 มื้อแหน่เด้อจ้า เข้าใจกันเด้อจ้า พวกเฮาอันยูทูบนำกัน แต่ว่านิวบีเอ็นน่ะไปเยี่ยมสู่บ้านล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า พ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่ติดตามรับชมนิวบีเอ็น Channel กะขอบคุณสู่ผู้สู่คน มื้อนี้อากาศดีดี อากาศร้อน พ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศทางนอกให้เบิ่ง ว่ามันเป็นจั่งใด ร้อนคักร้อนแน่ จักองศาบุ ต้นไม้ต้นไรกะงาม แค่นี้ละจ้า พ่อแม่พี่น้องค่ะ หวัดดีจ้า บ๊ายบาย แม่นว่าสองเทื่อละบุ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ เว้าผิดเว้าถูกก็ได้ แฮ่งเฮ็ดวิดีโอ แฮ่งเฮ็ดยูทูบโดนกะแฮ่งอยากอายกล้อง คือเป็นจั่งซั้นเนาะ แทนที่สิชินกล้องบัดซี้นี่